เดี๋ยวครับเดี๋ยวเจ็ดสองพัน มีในร้าน
สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับอาร์มริมเล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Suzuki GSX
บอกว่าจะไปต่ออะไรนะพี
S เจ็ดห้าศูนย์ หรือเราจะเรียกว่า เจ็ดครึ่งกันเอง คันนี้เป็นสีปี ยี่สิบ สีดำน้ำเงินนะครับผม
ไม่เคยเห็นเลยนะพี่
เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยคันนี้
ใช่มันเด้งขึ้นมาไงว่าวันที่มีคนเอารถ
ไปเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งด้านหน้ากันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยที่เราเห็นอันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับผม ไล่มาเป็นกาดหม้อน้ำ
มันลายออก
มือเบรกมือคลัตช์แต่ง
รถผมมาสองปีแล้ว
น็อตอุดกระจกไทเท
เอายังเฮดทูเอายังอ่ะ
ฝา ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งครับผม
บอกตอนไหนกูบอกห้าปี
กระจกปลายแฮนด์ซ้ายขวาเลย
ดูราคายัง
การแฮนด์แต่งครับคันนี้
ตอนนี้พักก่อน
ไล่มาเป็นกันล้มข้างซ้ายขวา กันแข้งครับผมคันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นกันลื่นตรงรุ่นเลย กันรอยถังครับผม
โทษเดี๋ยวนายเลยนาย
คันนี้ไล่ออกมาเป็นท่อ เอส ซี Project ครับ ท้ายสั้นทะเบียนสวยด้วยคันนี้ สองศูนย์หนึ่งสี่ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน เสียงท่อก็จะออกลั่นๆ สไตล์โซหน่อยนะครับ เสียงท่อเราๆเลยคันนี้ คันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ หนึ่งเก้าเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ หกสิบ งวดได้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อ ติดต่อได้ทางเพจ RR superbike นะครับ หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ